สวัสดีครับวันนี้นะครับผมหนึ่งกับโยรัชดานะครับมาดูกับอาณาจักรรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดเลยผมก็ว่าได้นะครับกับข้างหลังผมนะครับอาณาจักรโยรัชดาวันนี้หนึ่งมีทีเด็ดนะครับว่าจะเอารถอะไรมานำเสนอวันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครหากระบะอยู่ไม่พลาดเดี๋ยวผมพาไปดูตามผมมา เป็นอะไรไม่ได้ครับกับรถกระบะเจ้าตลาดของเรานี่เองกับกระบะ toyota ข้างหลังผมสองคันนี้นะครับแต่ละคันแตกต่างกันนะครับแต่วันนี้ผมจะพามาดูทีละคันนะครับคันนี้ก่อนเลยคันนี้เป็นกระบะรีโว่นะครับโฉมปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้เป็น Prerunner ยกสูงเกียร์ออโต้นะครับสีขาวสวยงามเลยทีเดียวนะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าใครหาอยู่นะกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้มาเลยนะครับไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้โฉมปัจจุบันด้วยนะครับใหม่ๆสดๆสวยๆไม่มีแต่งไม่มีเติมอะไรรถเข้าศูนย์ตลอดเข้าศูนย์ toyota ตลอดนะครับตัวนี้และที่สำคัญยางตัวนี้ปีใหม่ด้วยไปปียี่สิบสี่นะครับซื้อไปใช้ยาวๆนะครับสวยงามมากคันนี้ถ้าลูกค้าหาอยู่ผมบอกเลยนะว่าไม่ผิดหวังบอกเลยว่าไม่ผิดหวังหาอยู่นะ feel ขับผมบอกเลยคันนี้นะเหมือนรถป้ายแดงเลยพูดแล้วจะหาว่าคุยว่างมาทดลองขับดูนะครับคันนี้สวยงามจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลายล้อแม็กที่เป็นรมดำนะครับ ตัวนี้ไฟท้ายเป็นตัวใหม่นะครับเป็น แอล อี ดี ด้วยเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆสวยๆอ่าสภาพรถปี สองพันยี่สิบ มาดูครับนี่รายละเอียดนะครับเบาะไม่มีช้ำนะครับ รถไม่มีโทรมนะครับลูกค้าโอ้โหสวยข้างงานไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยเดิมๆสนิทสวยงามมากนะครับคันนี้เป็นสี่ประตูเบาะเป็นเบาะผ้านะครับ อ่าเป็นเบาะผ้าติดรถเลยนะครับ นะสวยงามนะครับเป็นจอนะครับตรงนี้ วิทยุนะครับเป็นเป็นอ่าเป็นจอให้นะครับเป็นทัชสกรีนนะครับมีอ่าปุ่มฟังก์ชันต่างๆครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟังก์ชันเกี่ยวกับข้อมูลรถนะครับแล้วก็เกี่ยวกับวิทยุรถนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า คุ้มค่าสวยงามจริงๆถ้ารู้ราคาและจะว้าวนะครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ Toyota Revo นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับยกสูง Prerunner นะครับกับราคาราขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับกับรถ กับ Revo คันนี้สีขาวคันนี้นะครับสภาพแบบนี้นะครับลูกค้าสนใจทักมาได้เลยนะครับ เรามี อ่าจริงๆ Revo เรามีเยอะนะครับเราสามารถให้ลูกค้ามาเลือกได้เลยมีหลายสีด้วยนะครับแล้วก็ไมล์ไม่เยอะนะครับกับตัวนี้อ่าไมล์แสนแสนสี่นะครับตัวนี้จะไม่ผิดไปแค่แสนสี่เท่านั้นเองอ่ะผมมาดูอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ตามมาเลยคันนี้ผมบอกเลยว่าพี่ที่มันพิเศษกว่าพิเศษยังไงคือตัวนี้เป็นรถที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับเป็นรถค้างสต็อกก็ว่าได้นะครับคันนี้อ่าเป็นรถปีสิบเก้านะครับพี่จดปียี่สิบห้านะครับกับ Toyota Revo สภาพอ่ะดูเลยฟิล์มยังไม่ติดเลยเห็นไหมครับบาร์โค้ดอะไรทุกอย่างยังอยู่เลยโหพนนี้ผมบอกเลยว่าใครหารถนะครับกระบะที่แบบว่า บางคนอาจจะดูรถเป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับว่าเอ้ยมันเคยมีประวัติอะไรมาไหมอะไรยังไงคันนี้จบสุดลูกค้าเป็นรถใหม่นะครับไมค์คันนี้ผมบอกเลยถ้าดูนะลูกค้าจะตกใจอ่ะมาดูภายในกัน กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยผมบอกได้เลยนะครับสภาพคันนี้นะไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับไมล์รถนะครับแค่ สี่สิบห้ากิโลเท่านั้นเองนะลูกค้าลูกค้าฟังไม่ผิดนะสี่สิบห้ากิโลนะครับคันนี้เอาง่ายๆว่าไม่ได้ใช้งานขับไปไหนเลยนะครับสภาพ liner ก็ยังไม่ติดฟิล์มก็ยังไม่ติดนะครับกลิ่นใหม่เอาผมบอกเลยกลิ่นใหม่ยังอยู่เลยลูกค้าคันนี้ใครหาอยู่นะผมบอกเลยนะรีบมาเลยผมไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงที่ให้ลูกค้าอยากจะมาดูรถและได้คันนี้เป็นเจ้าของจริงๆนะเพราะว่า หายากนะแม้กระทั่งเราไปศูนย์ toyota เองก็ยังไม่มีขายเลยนะกับคันนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงกับความใหม่ของมันจริงๆนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยลูกค้านะฮะก็ สนใจคันนี้ผมบอกเลยว่ามีจำนวนจำกัดนะครับเราเหลือน้อยแล้วนะครับกับราคาที่เราตั้งขายนะครับคันนี้ปีสิบเก้านะครับจดยี่สิบห้านะครับ กับราคาขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าคันนี้นะครับกับรถที่ไมล์สี่สิบห้ากิโลนะผมบอกเลยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะกับสภาพอย่างนี้นะสวยงามจริงๆนะครับ คันนี้เราพิเศษ ก่อนออกอ่ะเราจะมีเบาะแคปให้นะครับเรามีติดฟิล์มให้รอบคันนะครับแล้วก็ service ศูนย์ toyota ให้นะครับถ่ายของเหลวทั้งหมดเลยนะครับ liner มีให้ด้วยนะครับตรงนี้ไม่ใช่ให้ซื้อแต่รถเปล่าและลูกค้าของแถมมีให้ด้วยนะครับสนใจสอบถามทักมาได้เลยนะครับ กับ toyota คันนี้นะครับของแถมที่ผมให้ในตามที่ผมพูดเลยถ้าอยากอะไรได้นอกเหนือมากกว่านั้นเราคุยกันนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับลูกค้าชอบคันไหนคุยเจรจายกหูถามนะครับทักมาได้เลยแอดมินผมมีหลายคนที่จะตอบคำถามลูกค้าอยู่นะครับก็วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามีรถอะไรดีๆมานำเสนอเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับสำหรับวันนี้เราลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ